จะต้องรับผิดชอบด้วยการลาออกจากนายกรัฐมนตรีครับ พรรคพลังประชารัฐขอยืนยันว่าเราจะไม่ร่วมรัฐบาลอย่างเด็ดขาดนะครับโดยเราจะเป็นพรรคฝ่ายค้านที่มีศักดิ์ศรีและมีคุณภาพเพื่อพี่น้องประชาชนในเรื่องการอัดคลิปเสียงนั้น ไม่ว่าใครนั้น ก็อาจไปเผยแพร่ไม่ได้เพราะเป็นสิ่งที่เป็นละเมิดสิทธิ์ แต่ละบุคคลนะครับสิ่งที่ผู้นำประเทศได้พูดกับใครก็แล้วแต่หมิ่นศักดิ์ศรีคนไทยประเทศชาติขาดซึ่งความมั่นคงและความศรัทธาของประชาชนผู้นำประเทศนั้นเป็นผู้ทำให้เกิดความเสียหายให้เกิดกับประชาชนคนไทยทุกคนเพราะฉะนั้นผู้นำประเทศจะต้องรับผิดชอบด้วยการลาออกจากนายกรัฐมนตรีครับ ขอบคุณครับ